เห็นนี่นะ รู้เวทนา รู้สัญญา รู้สังขาร รู้วิญญาณ คือให้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขา ทีนี้พระพุทธองค์ท่านก็ต้องการให้เราเนี่ยอุเบกขานะคะ สิ่งที่เรารู้นั่นน่ะต้องอุเบกขากับมัน รู้แล้วอย่าเก็บ รู้แล้วก็คือแค่รู้แล้วก็วางไปนะ ทำยังไงถึงจะวางได้ ต้องอาศัยลมหายใจนะคะ ที่พระพุทธองค์ท่านบรรลุธรรมก็เพราะลมหายใจนะ พระพุทธองค์ใช้วิธีฝึกทุกอย่างมานะกรรมฐานมากมายหลายอย่างหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีบริกรรมพุทโธ ยุบหนอพองหนอสัมมาอรหัง หรือว่าทำให้ร่างกายลำบากอะอดข้าวอดน้ำทุกอย่างเลยนะคะ ก็ไม่บรรลุธรรมนะคะ พระพุทธองค์ก็มาทดลองด้วยตนเองว่าเราอาศัยตัวเราเองนี่ดีกว่า คือเอาจิตมาย้อนสอนเข้าข้างในตัวเนี่ย ย้อนสอนจิตเข้ามาในกายและจิตของเรา ก็คือมารู้ ถ้าในสติปัฏฐานสี่ก็คือรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต และรู้ธรรมนะคะ รู้ยังไง คำว่ารู้ในที่นี้ก็คือรู้ว่ามันไม่เที่ยงนะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะ เกิดยังไง อย่างเช่น รู้กายนี่คือรู้ของลมนี่นะ เราเห็นว่าลมเนี่ย หายใจเข้าแล้วมันหายใจออกนะ หายใจสูดหายใจเข้าแล้ว ลมมันก็ออกมา สูดเข้าไปออกมา สูดเข้าไปออกมานี่นะ นี่แหละให้เห็นกายไง กายในกายก็คือให้เห็นว่าลมมันเข้าไปสุดแล้วเนี่ย สุดทั่วร่างกายแล้วเนี่ย มันก็ออกมาเป็นลมร้อนใช่ไหม สูดเข้าไปนี่เป็นลมเย็นใช่ไหม เย็นว่าบเข้าไปทุกรูขุมขนเลยนะ ไม่ใช่เข้าที่รูจมูกอย่างเดียวนะ เข้าทั่วร่างกายเลย พอสูดเข้าไปสุดลมแล้วนะ แล้วก็ปล่อยลมออกมานี่ มันจะรู้สึกอุ่นๆ ลองเอามือไปอังอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยหายใจออกเนี่ย จะรู้เลยว่าลมออกตรงนี้จะอุ่นมากนะคะ อุ่นๆเลย อันนี้แหละที่พุทธองค์ให้รู้ก็คือรู้กายตัวนี้นะคะ รู้ทันว่าลมเนี่ยมันหายใจเข้า มันเป็นยังไงเย็นหรือร้อนแล้วหายใจออกเป็นยังไง แล้วรู้มากกว่านั้นก็คือมันไม่เที่ยง ลมตัวนี้นะมันจะเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลา มันเป็นไตรลักษณ์นะ นี่คือรู้กายนะ ส่วนไอ้ที่เห็นนี่คือรูป ที่พระพุทธองค์ใช้คำว่ารูปนี่ก็คือรูปนี้มันประกอบด้วยธาตุสี่ คือธาตุดินน้ำลมไฟ ธาตุดินก็คือสิ่งที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนที่เห็นอยู่เนี่ยก้อนเนื้อทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุดิน ธาตุน้ำก็คือพวกน้ำเลือดน้ำ เหงื่อน้ำมันข้นน้ำมันเหลวอะไรที่เราท่องสวดมนต์กันนะ อาการ32เนี่ยนะคะ ส่วนที่เป็นดินนะก็คือเป็นพวกก้อนเนื้อทั้งหลายส่วนที่เป็นน้ำก็คือที่เป็นน้ำ ส่วนที่เป็นลมก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหลายลมหายใจอะไรพวกนี้นะคะความเคลื่อนไหว ความสั่นสะเทือนความวูบวาบวูบวาบ นะคะส่วนธาตุไฟก็คือความร้อนหรืออุณหภูมิร่างกายเราถ้าขาดอุณหภูมิไปก็ จบเลยนะ คือขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไปก็จบ เพราะว่าสี่ธาตุนี้จะต้องสมดุลกัน ดินน้ำลมไฟต้องสมดุลกัน ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งพิการเนี่ยมันก็จะป่วยนะ ถ้าธาตุไฟน้อยมันก็จะป่วย ธาตุน้ำน้อยก็จะป่วยธาตุลมน้อยไปก็ป่วยธาตุดินน้อยก็ป่วยเห็นไหม สมัยก่อนที่ หมอชีวกะหรือชีวกที่เรานิยมเรียกกันนี่นะคะที่หมอประจำองค์พระพุทธเจ้านี่นะ ท่านวิเคราะห์โรคเนี่ยถ้าใครมาตรวจเนี่ยท่านจะบอกว่า ธาตุไฟพิการหรือว่า ธาตุไฟไม่สมดุลอย่างเงี้ยนะธาตุน้ำไม่สมดุลธาตุดินไม่สมท่านจะวิเคราะห์แบบนี้นะคะท่านไม่ได้บอกชื่อว่าโรคนั่นโรคนี้นะ แม้แต่โควิดอะไรพวกนี้ท่านก็ ไม่มีชื่ออย่างนี้นะคะจะเป็นโรคมะเร็งหรือโรค หัวใจโรคตับโรคไตอะไรท่านไม่เรียกนะท่านเรียกว่า โรคนี้ ดินไม่สมดุลอย่างนี้นะคะ โรคนี้ธาตุไฟไม่สมดุลโรคนี้น้ำไม่สมดุลโรคนี้ลมไม่สมดุลอะไรพวกนี้ท่านจะใช้คำว่าธาตุทั้งสี่เนี่ยไม่สมดุลเพราะว่าโรคนี้มันจะเกิดที่ขันธ์ที่หนึ่งนะอันนี้โรคที่ในรูปนี่นะ ส่วนโรคอีกอย่างหนึ่งคือโรคจิต <laughs> โรคจิตก็คือโรคจิตไม่มีสตินี่แหละเขาเรียกว่า คนที่ไม่มีสติเขาเรียกว่าคนปัญญาอ่อนนะที่เรียกว่าปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนี่คือคนที่เป็น คือไม่มีสมาธิ นะคะไม่มีสมาธิทำอะไรก็สมาธิสั้นอย่างเงี้ยหรือไม่มีสมาธิเลยเนี่ยค่ะพวกนี้เป็นโรคปัญญาอ่อนนะคะอันนี้ไม่ได้ คิดเอาเองนะคะมันอยู่ใน คำสอนนะคะ โรคที่ถ้าไม่มีสมาธิเขาเรียกว่าคนปัญญาอ่อนนะคะ นะถ้าไม่มีสติก็คือคนวิปลาสนะคะคนวิปริตวิปลาสนะคะ นี่แหละไม่ว่าสมาธิหรือว่าไม่ว่าสตินะคะก็คือ วิปริตทางจิตนะคะทางจิตวิปริตวิปลาส คนขี้โกรธขี้โมโหนะคะมีความโลภความโกรธความหลงพวกนี้เป็น โรคที่เป็นโรคจิตนะคะเป็นโรคจิตเป็นโรคจิตโรคใจคือไม่ปกตินะคะคือไม่มีสตินี่แหละ เขาเรียกว่า พวกสมาธิสั้นบ้างไม่มีสติบ้างนะคะทีนี้เราจะมาแก้โรคพวกนี้ได้ยังไงก็คืออยู่กับอานาปานสติที่พระพุทธองค์ให้นะคะ พระพุทธองค์ลองมาทุกวิถีทางนะคะที่จะทำให้ มีสติแล้วก็หลุดพ้นจากความทุกข์ได้เนี่ย พอทำไปทำมาในคืนวันเพ็ญนะคะ ที่พระองค์ท่านนั่งใต้ต้นโพธิ์ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงน่ะวันวิสาขบูชาเนี่ยนะ นี่แหละพระพุทธองค์ก็กลับมาดูกายนะคะดูลมคือดูกายดูกองลมเข้าออกเข้าออกเสมอเสมอเนี่ยโอ้พระพุทธองค์เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากลมหายใจเนี่ยมันเข้าทุกรูขุมขนเลยนะคะเข้าไปแล้วมัน ออกมาดันออกมาสูดเข้าไปเนี่ย ดันออก แล้วก็ดันออกอย่างนี้นะคะพระพุทธองค์เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ข้างในตลอดเวลาเลยเห็นอะไรรู้ไหมเห็นสภาวะ เห็นธาตุลมนะคะ เคลื่อนไหวสั่นสะเทือนเห็นธาตุไฟเห็นธาตุน้ำเห็นธาตุดินเนี่ยมันทำงานนะคะมันปั่นป่วนนะคะมันมีสารพัดเหมือนว่าโลกทั้งโลกเนี่ย หมุนควงหรือว่าอะไรขึ้นมามันกวนโลกทั้งโลกขึ้นมาโลกก็คือตัวเรานี่นะคำว่าโลกของพระพุทธเจ้าในหมายถึงตัวเรานี่แหละตัวขันธ์ห้านี่แหละ คำว่าหลุดโลกก็คือหลุดจากขันธ์ห้าคือหลุดจากการยึดตัวยึดตนในขันธ์ห้ายึดอุปทานในขันธ์ห้านี่นะไม่ใช่ว่าโลกที่กลมๆที่เราที่เป็นพื้นดินอันนี้มันเป็นของธรรมชาติมันเป็นสิ่งนอกตัวนะคะส่วนสิ่งในตัวที่พุทธองค์ที่ท่านให้พวกเราทำเพื่อให้หลุดพ้นจากทุกข์ต้องข้างในตัวเราอันนี้ก็เป็นโลกเหมือนกันเพราะเราก็ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟนะแล้วก็ประกอบด้วยอีกธาตุหนึ่งคือ จิตนี่นะคะจิตหรือความรู้สึก หรือธรรมอารมณ์ทั้งหลายนะคะมันมีกายและจิตเนี่ยประกอบกัน จิตนี่คือเป็นนามธรรมกายนี่คือเป็นรูปธรรมที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกว่ากายเป็นรูปธรรมส่วนจิตอีกสี่อย่างเนี่ยเป็นนามธรรมก็คือมีเวทนา มีสัญญาสังขารวิญญาณสี่อย่างนี้เป็นนามธรรมนะ เป็นนามธรรม นามธรรมนี่แหละที่เราจะมา ดูมันสังเกตมันเฝ้าดูมัน ดูยังไงล่ะก็คือเมื่อมีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ง่วง จะทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านไปข้างนอกไงจะทำให้เราอยู่ข้างในอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาเนี่ยเราจะเห็น เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณที่ทำงานอยู่ใน ร่างอยู่ในกายอยู่ในรูปเนี่ยชัดเจนเลยเวทนาก็คือเห็นความรู้สึกว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นปั่นป่วนมันมีอะไรสั่นสะเทือนวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนอะไรมา ดิ้น ขดเนื้อขดตัวอยู่ตามร่างกายบางทีก็เหมือนเอาเข็มมาแทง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 บางคนก็เหมือนมีอะไร มันเหมือนมีเชื้อโรคเชื้อราอะไรเต็มเนื้อเต็มตัวเลยอันนี้เขาเรียกเวทนานะคะ เสียดแทงนะเจ็บปวดรวดร้าว สารพัดที่จะเกิดจากตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าเวทนาหรือความรู้สึกหรือสภาวะธรรมตามความเป็นจริงทำเฉพาะหน้านี่นะ ทำเฉพาะหน้าก็คือสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ย เห็นในกายเรานี่แหละ เห็นในกายในจิตเรานี่แหละ เราอาศัยรูปนี่นะ เราอาศัยรูปคือตั้งแต่ศีรษะเลื่อนลงมานะ ใบหน้า ทั้งใบหน้าลำคอ แขน เนื้อตัวไปถึงปลายเท้านะ ก็เฝ้าสังเกตจากปลายเท้าไล่ขึ้นมาตามขาท่อนล่าง ผ่านหัวเข่า ผ่านขาท่อนบน ผ่านร่างกายส่วนล่างส่วนบน ผ่านปลายนิ้วมือถึงต้นแขน แล้วก็ผ่านขึ้นไปลำคอ ขึ้นถึงศีรษะเลย อันนี้คือเฝ้าสังเกตนะ เฝ้าสังเกต เฝ้าดูมันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณอะไรทั้งหลายเนี่ย มันจะเกิดขึ้นข้างในนี่หมดเลยเนี่ย คือรู้สิ่งเหล่านี้แหละ รู้เสร็จแล้วก็เฉยๆกับมัน ไม่ต้องไปคิดว่า เออ นี่มันเป็นโรคนะ อันนี้มันเป็นอันนั้น อันนี้นะ นั่นนี้เขาเรียกเป็นสังขารไป เห็นไหม ถ้าเราไปคิดขึ้นมานี่เป็นสังขาร ความคิดเนี่ยอันตรายมาก เพราะว่าทำให้เราปรุงแต่ง มันไม่ดับไง มันจะสร้างสังขารขึ้นมาใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นสภาวะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันเป็นสภาวะธรรมชาติจริงๆเลย ถ้าเราเอาจิตเข้ามาดูข้างในนี่นะ ดูกายนะคะ ดูกาย หรือดูกองลมเนี่ยนะ แนบกับกองลมเนี่ย เอาสติแนบกับกองลม มันจะเห็นอะไรวิ่งเข้าอยู่ในรูปของเราเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเจ็บปวด ไม่ว่าจะสุขสบาย หรือเสียดแทง หรืออึดอัดขัดเคืองทั้งหลายเนี่ยนะ หรือว่าสารพัดที่มันเกิดนะ เกิดความร้อน เกิดความหนาว เกิดความแข็ง ทุกอย่างอยู่ในนี้นะ มันจะเป็นเวทนาทั้งหมดเลยนะคะ มันไม่เที่ยงนะคะ เวทนาก็ไม่เที่ยง เห็นไหม กายคือกองลมเนี่ยก็ไม่เที่ยง เข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลา กายในกาย เวทนาในเวทนาก็คือมันไม่เที่ยง จิตในจิต คำว่าจิตนี่คือความคิดนะ ความคิดของเรานี่แหละ พออะไรเกิดขึ้น อ้าว เป็นโรคหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นโรคนั่น หรือเป็นโรคนี่เนี่ย หัวใจเต้นแรงนี่เป็นโรคหัวใจหรือเปล่า โอ้ย หัวเข่าเจ็บหัวเข่านี่เป็นโรคหัวเข่าหรือเปล่า